ตุลาคมนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด เวลา หกโมงเช้ากับอีก ยี่สิบสอง นาที พระราหูอสุราลัยจะเคลื่อนย้ายเดินหน้าปรับทิศเปลี่ยนองศาย้ายเรือนออกจากอสุราฤทธิ์ในราศีเมษเรือนธาตุไฟนะ ก็เดินไปเป็นอสุราลัยจำศีลอยู่ในวัดที่ราศีมีนเรือนธาตุน้ำ เป็นระยะเวลาจากนี้ไปอีก หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ หรือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ยาวไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยทีเดียว ก็จะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีเกิดขึ้นกับทุกๆลัคนาและก็ราศี เพราะว่าพระราหูนั้นถือเป็นดาวใหญ่ ดาวสำคัญ มีอิทธิฤทธิ์ค่อนข้างที่จะสูงเป็นถึงหนึ่งในสามตรีเทพใหญ่ตรีเทพสำคัญ ที่มีความสามารถส่งผลต่อชะตาชีวิตของมวลหมู่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ที่อยู่ภายใต้วัฏจักรของการเวียนว่ายเนี่ยร่วมกันกับดาวพฤหัสและพระเสาร์อีกสองดวงที่เป็นตรีเทพเช่นเดียวกันกับพระราหู ทีนี้พอพูดถึงพระราหูเนี่ยหลายท่านก็กลัวก็เป็นกังวล เพราะว่าท่านเป็นบาปพระเคราะห์ดวงใหญ่นะให้ผลร้ายมากกว่าผลดี หรือถ้าจะมีผลดีอยู่บ้างมันก็ดีแบบมีเงื่อนไขนะต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน แต่ถึงกระนั้นก็ต้องบอกกันไว้ก่อนว่าเหรียญนั้นมันย่อมมีสองด้านเสมอ ถึงแม้ว่าพระราหูท่านจะเป็นยักษ์นะอารมณ์ฉุนเฉียวชอบกินชอบเที่ยวชอบเดินทางรอนแรมตามฝันไปเรื่อย ศัตรูอาจจะเยอะและคนกล่าวโทษเองก็อาจจะแยะ แต่จุดเด่นของยักษ์ราหูตัวนี้ก็คืออิทธิฤทธิ์นั้นสูง มีความเฉลียวฉลาดพลิกแพลงเก่งเอาตัวรอดได้เก่ง ฆ่าไม่ตายตราบใดที่ไฟในใจนั้นยังไม่ดับล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้ด้านได้ไออดนะและถ้าทนได้พอแม้แต่ศัตรูเองก็จะแพ้ภัยไปเองนะครับอย่าลืมว่าตามตำราตามโบราณตามตำนานที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวทิ้งเอาไว้เนี่ยพระราหูตัวเนี้ยถึงกับลักลอบปลอมตัวเข้าไปร่วมพิธีสกัดน้ำอมฤตร่วมกับเหล่าเทวาทั้งหลายนะแล้วสุดท้ายก็ขโมยกินมาได้ด้วยเป็นยังไงล่ะหัวดีพอไหมแล้วสุดท้ายถึงแม้ว่าเทพพระจันทร์นะครับกับเทพสุริยะจะจับได้แล้วนำเรื่องไปฟ้องพระอิศวรจนโดนพระอิศวรท่านลงทัณฑ์เนี่ยใช้กงจักรเขวี้ยงตัดซึ่งเป็นอาวุธประจำกายเนี่ยนะเขวี้ยงตัดจนตัวขาดเป็นสองท่อนเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่ตายเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าข้าวสารมันเป็นข้าวสุกไปซะแล้วก็น้ำอมฤตน่ะมันกลืนลงท้องลงไปในคอแล้วเป็นอมตะไปแล้วฆ่ายังไงก็ไม่ตายหรอกเป็นยังไงล่ะเออด้านพอไหมหัวดีพอไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยก็ได้แต่สร้างความเกลียดชังจากเหล่าเทวาทั้งหลายนั่นแหละครับจนนำมาซึ่งกลายมาเป็นเหตุผลของการถูกใส่ร้ายใส่ความของชีวิต นะทุกๆสรรพสัตว์เองก็ตามแต่ที่มีความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอำนาจแห่งพระราหูที่เข้ามาต้องในดวงชะตาเนี่ยแหละครับ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆเท่านี้ไปก่อนนะครับ จริงๆรายละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะแต่เท่านี้ก็ครอบคลุมกับการพยากรณ์ได้แล้วล่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปิดประเด็นว่ากันต่อเลยกับผู้ที่เกิดอยู่ในลัคนาตุลหรือว่าราศีตุลกันนะครับ สำหรับชาวตุลเนี่ยการยกย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตาค่อนข้างที่จะมาก นั่นก็เพราะว่า คือก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ สามสิบ มีนาปี หกสิบห้า นะครับ พระราหูได้ย้ายเข้ามาเล็งชะตาเกิดของชาวตุล อยู่ในเรือนปัตตานีก็คือเรือนคู่ครอง แล้วก็ยังอยู่ร่วมกันกับมฤตยูอีก เป็นยังไงล่ะครับช่วงนั้น ชีวิตมันก็มีความวุ่นวาย นะ จะทำอะไรมันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคแล้วก็ปัญหา บางอย่างแรกๆมันก็ดูเหมือนจะดี แต่พอเอาไปเอามามันก็เกิดปัญหาขึ้นมาจนได้ หลายคนเนี่ยต้องเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าการลงทุน หลายคนถูกหลอกถูกโกงก็มีนะครับ เคยตกลงกันเอาไว้แบบหนึ่งแต่ กลับไปกลับมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ถูกผู้รับผู้ใหญ่เพ่งเล็งก็มี มีภาระที่ต้องได้ดูแลรับผิดชอบหรือว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินอสังหาที่ต้องแบกรับแล้วก็ดูแลอยู่ และที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องปัญหาของความสัมพันธ์ในความรักๆใคร่ๆที่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เพราะว่าพระราหูนั้นมาเล็งชะตาก็กลายเป็นพินทุบาท ก็คือดวงร้าว นะครับ ก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของ มือที่สามเข้ามา คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะ ถูกพระราหูบังตามัวเมาลุ่มหลงง่าย ยากที่จะแยกแยะผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกได้ หรือต่อให้รู้แต่ใจมันก็เกเรนะมีเหตุมีผลส่วนตัวนั่นแหละ สามารถที่จะอ้างผ่าไฟแดงผ่าข้อห้ามไปได้เสมอ มันจะเป็นอย่างนั้น หลายคู่นี่มีปากเสียงกันจนต้องแยกทางกันอยู่ก็มี หรือมีความ ห่างเหินในสัมพันธ์คู่นะ ต้องได้อยู่ไกลกันเพราะว่ามันมีความขัดแย้ง ในปมในปัญหาประเด็นในเรื่องของผลประโยชน์เงินเงินทองทองก็มี หรือแม้แต่ นะคนโสดก็ตามนะครับ ต่อให้จะมีเสน่ห์แรงสักแค่ไหนเนี่ย คนเข้ามาจีบคนเข้ามาหาเข้ามาสนอกสนใจเนี่ย มันก็ยังผิดฝาผิดฝั่งอยู่ นะหรืออาจจะเข้ามาพร้อมกับ ปัญหาที่ ทำให้ชาวตุลนั้นมีความหนักอกหนักใจบางประการปวดเศียรเวียนเกล้าเข้ามาด้วย นะครับจะเป็นอย่างนั้นส่งผลให้เกิดความเครียดคิดมากวิตกกังวลกับเรื่องรอบๆตัวนี่แหละทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายนะมันไม่ดีไปด้วย มีอาการปวดหัวมึนหัวนะหรือบางทีสมองมันก็ไม่โลดแล่นไม่ทำงานเอาดื้อๆเลยก็มี แต่พอขยับเข้ามาปีหกสิบหกเนี่ยดีขึ้นมาหน่อยในเรื่องของโอกาสทางการงานแล้วก็โชคลาภ แต่ถึงกระนั้นนะครับรายรับรายได้ มันก็ไหลเข้ามาอยู่ แต่ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่เต็มที่นะ ถึงแม้ว่ามันจะดีกว่าปี หกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ตาม นะครับ มันเหมือนกับได้มาแล้วก็ต้องโดนหักโดนตัดออกไปเป็นบางส่วน หรือมีการแบ่งกันไม่ได้รับเข้ามาแบบเต็มๆ หรือว่าเต็มที่ หรือต่อให้ได้รับเข้ามาแบบเต็มๆ มันก็มีคนเข้ามาคอยช่วยใช้เงินของคุณแน่ๆล่ะ เพราะว่าดวงดาวในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าสาธารณะ นะครับ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่ว่าภาพโดยรวมนะก็ถือว่าดีขึ้นแหละ ตั้งแต่ปี หกสิบหก เป็นต้นมานะครับ ดีกว่าปี หกสิบห้า แหละ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เองก็เช่นกันนะครับ ยิ่งเลยเมษา หกสิบหก มาแล้วนะ ถึงแม้มันอาจจะยังไม่พ้นวิกฤตพ้นปัญหา แต่ผมก็มองว่ามันก็พอที่จะคุยกันได้อยู่นะครับ พอที่จะอารุ่มอร่วยกันได้อยู่ เอาเป็นว่าหากไม่ขาดกันซะก่อนนะครับ พอเลยเมษา หกสิบหก มาแล้วเนี่ย ถือว่าอยู่ในโซนที่ปลอดภัยกันแล้ว สามารถที่จะประคับประคองกันไปต่อได้ นะครับ ก็เป็นว่าภาพโดยรวมนะ ตั้งแต่พระราหูย้ายเข้ามาเล็งชะตา สามสิบ มีนา หกสิบห้า ถือว่าย่ำแย่ผันผวนแปรปรวนไปหมด พอขยับเลื่อนเข้ามาสัก หกสิบหก ถึงแม้พระราหูจะยังคงเล็งชะตาอยู่ แต่ว่ามันก็เริ่มที่จะขยับปรับตัวดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะผ่านสักเมษา หกสิบหก มาแล้วเนี่ยมีดาวพฤหัสเข้ามาร่วมเล็งชะตาด้วยหลายคนเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่มา แต่ว่าข่าวดีมันก็มีมาก่อนแล้ว นั่นก็เพราะว่าสุภเคราะห์ใหญ่อย่างดาวพฤหัสอย่างที่ได้บอกท่านได้ย้ายเข้ามาเบียนอยู่กับดาวมฤตยู อ่า อ่า ผิดนะครับ อยู่กับดาวพระราหูร่วมเล็งลงมายังเรือนชะตาเกิดนะครับ ก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจนั่นแหละ และยิ่งขยับมาไปปลายปีนะ ช่วง สิบเจ็ด ตุลาหกสิบหก เนี่ย พระราหูท่านก็ยกย้ายออกไปอีก เหลือแค่พระดาวพฤหัสดวงเดียวที่เล็งชะตาอยู่ ก็จากชีวิตที่มันเคยเผชิญแต่อุปสรรคแล้วปัญหาเจอแต่มรสุมมาเนี่ย หรือว่าต้องวุ่นวายเพราะว่าคนอื่นคอยสร้างปัญหาสร้างปมสร้างประเด็นให้ มันก็จะจบไปจะหมดไปจะย้ายไปพร้อมกันกับดาวพระราหูที่ท่านเคลื่อนย้ายจากไปนั่นแหละครับ และเท่านั้นก็ยังไม่พอนะความโชคดีของชาวตุลจะอยู่ที่ดาวพฤหัสอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละครับ ดังนั้นเมื่อเมฆหมอกแห่งพระราหูได้จางหายสลายไปแล้ว แสงดาวเจิดจรัสของเทพพระพฤหัสก็จะส่องสว่างเป็นราชาโชคลงมายังลัคนาจุดเกิดได้โดยตรงเลย ไม่มีอะไรมาเบียดบังอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นหลังจากตุลาคมนะครับ ปี หกสิบหก พระราหูยกย้ายไปแล้ว อันดับแรกเลยชาวตุลก็จะมีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งขึ้นในหลายๆแง่หลายๆมุมหลายๆประการของชีวิต สิ่งดีๆจะเริ่มมีเข้ามาสู่เจ้าชะตามากขึ้นนะครับ จะมีโชคมีลาภมีโอกาสนะเข้ามาดีกว่าแต่เก่าก่อน ความวุ่นวายที่เคยมีมาก็จะลดน้อยถอยลงไป สิ่งที่ไม่ดีก็จะหนีหาย ความสัมพันธ์เรื่องคู่ครองความรักก็จะสมหวังมากขึ้น ใครโสดอยู่ก็จะได้เจอคนที่ดีเข้ามาเสียทีนะครับ ในช่วงจังหวะณตรงนี้ หรือใครที่กำลังคบหากันอยู่ หากคนคนนั้นนะเขาแค่เข้ามาหลอกเข้ามาลวงหรือว่ามีวาสนาแค่ผ่านเข้ามาพักชั่วคราว ก็จะมีเหตุให้ต้องได้จำจากลาพรากกันไป นะ การงานเนี่ยดีขึ้นเลยผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้โอกาสยังคงสนับสนุน ใครที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้รวดเร็วมากๆ จะเจอสังคมใหม่สังคมที่ดีขึ้น สังคมที่เอื้ออำนวยในเรื่อง หน้าที่การงานและก็ผลประโยชน์ทางการงานค่อนข้างที่จะดี และจากชีวิตที่มัน เหมือนอั้นอั้นตันตันมานานเนี่ยหลังจากนี้ไปก็เริ่มที่จะมีความสำเร็จทยอยทยอยเข้ามากันมากขึ้น และผมกำลังจะบอกว่าปกติแล้ว การวางเรียงตัวของดาวใหญ่อย่าง เทพพระเสาร์แล้วก็เทพพระพฤหัสโดยเฉพาะเทพพระเสาร์นะครับ ดาวพันธุ ซึ่งก็หมายถึงทรัพย์สินชิ้นโตๆหรือความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงในชีวิตนะมีการขยับยกย้ายกันมาตั้งแต่ ต้นต้นปี หกสิบหก แล้วล่ะ มีนา หกสิบหก นี้เข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะ แล้วก็ตรีโกณถึงลัคนาจุดเกิดอีก ซึ่งก็จะให้ผลเกิดโชคเกิดลาภเข้ามาสู่เจ้าชีวิตอยู่ตลอด โดยเฉพาะเป็นโชคชิ้นใหญ่ๆนะครับ อย่างอสังหาบ้านเรือนที่พักที่อยู่ที่อาศัยสิ่งปลูกสร้างหรือที่ดินอะไรก็ตามแต่ก็จะมีโชคในเรื่องสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่เนืองๆและอีกดวงหนึ่งที่กล่าวถึงก็คือเทพพระพฤหัสก็คือดาวพฤหัสอย่างที่ได้บอกที่เข้ามาเร็งชะตาอยู่ ตั้งแต่ช่วง เมษาสงกรานต์หกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ดาวดวงนี้แหละดาวแห่งโอกาสและก็ดาวแห่งความสำเร็จให้โชคให้ลาภเช่นกัน เมื่อทั้ง พระเสาร์แล้วก็ พระพฤหัสเนี่ยทำมุมที่ดีอยู่ในดวงชะตา โอ้ยที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบหก มาเลยนะ โอกาสเข้ามาอยู่ตลอดนะ ใครใครค้าก็จะได้ค้า ใครใครขายก็จะได้ขาย จะได้ขยับขยายพัฒนาในสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น ให้มัน มีความล้ำทันสมัยมากขึ้น นะครับ แต่เอาละก่อนที่จะถึงตุลาหกสิบหก ก่อนที่พระราหูจะยกย้ายออกไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาอาจจะมีประเด็นผ่านเข้ามาอยู่เยอะ ทำให้เส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ราบรื่นมากเท่าที่ควรจะเป็น แต่พอเลยสักตุลาหกสิบหก ไปแล้วพระราหูท่านยกย้ายออกแล้วนะ หวังอะไรอยู่ก็จะสมหวัง รออะไรอยู่ก็จะมีข่าวดีเข้ามา หรือแม้แต่อะไรก็ตามที่กำลังผลักดันอยู่เนี่ยอืมก็จะเกิดความคืบหน้าเกิดความก้าวหน้าวิ่งเข้าสู่ความสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้น นะ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น งานเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ปรับตัวดีขึ้นหมดเลย ทีนี้ พระราหูนั้นท่านย้ายเข้ามาแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอริ เขาก็เรียกว่าเป็นราหูขันธพล ความสำเร็จเนี่ยมีมาแน่นอนล่ะครับ แต่ว่า อาจจะต้องยอมแลกกับความเหน็ดความเหนื่อย ความยากความลำบากอยู่ ต้องยอมสู้ไปก่อนนะครับ ความสำเร็จถึงจะมา มันไม่ได้มากันง่ายๆนะครับ พระราหูขันธพลเนี่ย แต่มันก็ดีอยู่ตรงที่ ถ้าสู้นะ นะ มันก็มีความการันตีอยู่แล้วว่าความสำเร็จเนี่ยมีมาแน่ๆ โดยเฉพาะงานหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในลักษณะของการแข่งขัน การแข่งแย่ง ชาวตุลนี่แหละจะเป็นฝ่ายได้เป็นฝ่ายชนะเป็นฝ่ายได้ครอบครองเข้ามานะครับ ก็เป็นว่าในส่วนของงานก็อาจจะยังคงต้องไฟต้องต่อสู้อย่างดุเดือดอยู่นะครับ แต่ว่าโอกาสมันก็ เป็นของคุณมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็พระราหูเนี่ยก็คือดาวปุตตะ ปุตตะก็คือโปรเจกต์คือโครงการคือบริวารบุตรหลานหรือแม้แต่การริเริ่มโครงการใหม่ๆงานใหม่ๆการเรียนรู้อะไรก็ตามแต่ใหม่ๆ พอปุตตะเข้ามาอยู่ในอริมันก็คือมีโอกาสมีโครงการเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าไปบุกเบิกเข้าไปบริหารเข้าไปจัดการเข้าไปเริ่มต้นนะครับ ก็จะได้เข้าไปพบเข้าไปเจอกับสถานการณ์หรือว่าหน้างานอะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำอะไรที่ไม่เคยเจอก็จะได้เจอ จะมีโอกาสได้รับบทบาทนะหรือบททดสอบที่มันค่อนข้างจะท้าทายความสามารถ ก็ต้องบอกว่ามันไม่หมูนะครับ แต่ก็ต้องบอกอีกเช่นกันว่ามันก็ไม่เกินกำลังคุณหรอก เพราะว่าตัวช่วยเองก็ค่อนข้างจะมีเยอะอยู่ ขอแค่ใจสู้เท่านั้นแหละยังไงก็สำเร็จนะครับ เอาละสถานการณ์ในเรื่องของการงานมันเริ่มสว่างนะมาตั้งแต่ตุลาหกสิบหกกันแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะยังเหน็ดยังเหนื่อยอยู่ แต่พอข้ามเข้ามาสัก ปีหกสิบเอ็ดนะครับ สักกุมภามีนาไปแล้วเนี่ย งานก็เริ่มจะมีเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมาอีก ยิ่งเลยเมษาไปแล้วนะ พอดาวพฤหัสท่านยกย้ายเนี่ย งานเนี่ยดีเลย ถึงแม้ดาวพฤหัสท่านจะไปอยู่ในเรือนอริ แต่เรือนอริเองก็มันก็ถึงลัคนาจุดเกิดด้วยเช่นกัน โอกาสเข้ามาตลอด ขอให้ตั้งใจทำก็แล้วกันนะตุลนะ เอาละ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินรายได้รายรับกันบ้างนะครับ คือ การเงินการทองของชาวตุลเนี่ย ดาวการเงินกับดาวความรักคู่ครองเนี่ยเขาเป็นดาวดวงเดียวกัน ลองเอาไปสังเกตดูดีๆนะครับ ชาวตุลหากช่วงไหนนะ ความรักเนี่ย ของชาวตุลค่อนข้างที่จะดีการเงินก็ดีด้วย แต่หากช่วงไหนความรักมันบัดซบมันมีปัญหาการเงินเองก็ติดขัดเช่นกันมันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้น ในกรณีของพระราหูยกย้ายครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้น การเงินเองก็ดีตาม เริ่มตั้งแต่ตุลาคม หกสิบหก นี้ไปเลยนะครับ หาเงินได้ตลอด มีรายรับเข้ามาดีมาก ยิ่งขยันก็ยิ่งจะหาได้มาก แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนเช่นกันว่า รายจ่ายเองก็เหลือหลายเหมือนเดิมนะ คือไอ้รายจ่ายทั่วๆไปของตัวเองกินอยู่ใช้ประจำวันประจำเดือนเนี่ยไม่เป็นไรหรอก แต่มันจะไปหนักอยู่กับรายจ่ายที่อาจจะต้องไปผ่อนนู่นนี่นั่น แล้วก็ยังต้องได้ไปรับผิดชอบดูแลในเรื่องของคนอื่น เรื่องของครอบครัว เรื่องของบริวารนี่แหละ นะครับ มันเหมือนกับ เป็นไฟบังคับอ่ะที่ต้องได้ดูแลที่ต้องได้รับผิดชอบอ่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ผมก็มองว่ามันเป็นบารมีของคุณนั่นแหละ มันเป็นหน้าตาเป็นโอกาสทางสังคมเป็นเครดิตของคุณทำไปเถอะครับ มันมีได้กลับมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมองไม่เห็นก็ตามนะ อีกอย่างในเรื่องของ โชคลาภนะ พระเสาร์ที่อยู่ในเรือนปุตตะเล็งลงมายังเรือนราบเนี่ย ใครชอบเสี่ยงชอบเสียวนะครับ ก็มีรุ้นมีเฮได้แทบจะตลอดทั้งปี หกสิบเจ็ด กันเลยทีเดียว อีกทั้งยังจะมีความโชคดีในเรื่องของอสังหาสินทรัพย์นะครับ ใครอยากได้บ้านอยากได้ที่พัก หรือว่าอยากได้รถอยากได้รายศยานพาหนะก็แล้วแต่ มันก็มีโอกาสจะสมหวังมากอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะได้มาในลักษณะต้อง เป็นหนี้ต่อหรือว่าผ่อนชำระใน ระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่า มันก็ได้ของเข้ามาครอบครองได้แทนนะครับ มีของแลกเปลี่ยนอยู่ ก็ไม่คงจะไม่เป็นไรหรอก ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับ ถึงแม้ว่าพระราหูท่านจะยกย้ายออกจากการเล็งลงมายังเรือนชะตาโดยตรง แต่ว่า มันก็ไม่แคล้วไปทำมุมอยู่กับมฤตยู แล้วก็ยังเล็งปลายหอกลงมาใส่ลัคนาอีกนะครับ ดังนั้น ความเครียดนะ สุขภาพจิตสุขภาพกายเนี่ย ที่อาจจะต้องทุ่มเทให้กับเรื่องของงาน แก้ไขกับเรื่องนู่นนี่นั่น มันก็ยังอาจจะหนักเหนื่อยอยู่นะครับ ต้องพักผ่อนให้มากๆนะตุลนะ แล้วสุขภาพจะดีขึ้น และที่มันอาจจะยังคงเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะวิงเวียนนะ ความดันเลือดลมระบบย่อย ระบบขับถ่ายแปรปรวนเรรวนอะไรก็ตามแต่ พวกนี้มันมีสาเหตุมาจากความเครียดกันทั้งนั้นแหละ ขอให้เอาไปสังเกตดูได้ ก็ขอให้พักผ่อนนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอทานน้ำเยอะๆ ทานอาหาร ที่มันมี คุณค่าต่อสุขภาพ เท่านี้แหละครับ ก็จะดีขึ้น ส่วนความรักนะ ก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อพระราหูโยกย้ายออกเมฆหมอกที่มันเคยอึมครึมก็จะเริ่มจางหายคลายความวุ่นวายลงไปได้เยอะ คนมีคู่นะครับ สัมพันธ์ก็จะดีขึ้นอย่างที่ได้บอกนั่นแหละ ก็จะคุยกันได้มากขึ้นนะ มีเหตุมีผลมีตรรกะมากขึ้นที่จะพูดคุยกัน คู่ไหนที่มันเคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเป็นจังหวะที่จะได้เปิดอกนะ จับเข่าคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับ มันเป็นช่วงที่สติมาแล้วสามารถที่จะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมา ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ตั้งแต่ตุลาคมมาเลยนะครับ จนถึงปลายปี หกสิบหก เนี่ย ใครที่เคยคบหากันมาก่อน หรือว่ารู้จักกันมาก่อน แล้วมัน ห่างๆให้หายไปก็มีโอกาสจะได้หวนกลับมาคุยกันกลับมาติดต่อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงจังหวะนั้นนะครับ ส่วนจังหวะที่ดีที่สุดของคนโสดเนี่ยจะอยู่ในช่วง ปีหกสิบเจ็ดนะก็คือมกราหกสิบเจ็ดไปจนถึงเมษาหกสิบเจ็ดช่วงนี้จะมีคนดีๆเดินเข้ามาสู่ชีวิตหรือมีเหตุให้ต้องได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน และได้เข้าไปรู้จักกับคนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนนะเข้ามาขับเคลื่อนให้ดวงชะตาของคุณนั้นมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นจะเป็นคู่ในลักษณะอย่างนั้น ก็เป็นว่าภาพโดยรวมนะครับพอพระราหูยกย้ายไปแล้วในชาวตุลก็ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นกรรมกันไปเสียทีเนาะก็จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะการงานโชคลาภเองก็จะดีวันดีคืนนั่นแหละพระราหูไปเป็นขันธพลเนี่ยอาจจะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับกับการปฏิวัติในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กำลังจะทำอยู่แต่ว่าความสำเร็จมันก็มีมานั่นแหละโดยเฉพาะโชคจากการแข่งขันหรือว่าการต่อสู้แข่งแย่งดิ้นรนมาลาภมันจะมาในลักษณะอย่างนั้น พระเสาร์ให้ลาภนะครับดาวพฤหัสก็ให้โชคนะครับมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่าพอเลยสักเมษาหกสิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะประมาณนะพฤษภามิถุนาหกสิบเจ็ดเนี่ยดาวพฤหัสท่านเดินเข้าสู่เรือนมรณะก็ระมัดระวังจะมีปากเสียงกับ คนข้างกายนะครับจะทะเลาะกับบริวารหรือว่า มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทั้งในที่ทำงานเองหรืออยู่ที่บ้านก็ตามแต่นะครับก็ขอให้ระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้นิดนึง การเงินรายได้ก็ถือว่าเข้ามาดีนะครับแต่ว่าภาระที่ต้องดูแลใช้จ่ายมันก็ยังคงมีเยอะอยู่ลำบากเพราะว่าคนอื่นนะครับความรักลงตัวมีคู่มีคนคุยที่สบายอกสบายใจกันมากขึ้นคนโสดก็จะเจอคนดีเข้าหานั่นแหละ ก็จะมีโชคชะตาจะได้พรหมลิขิตเนี่ยชี้คู่รักคนรักให้ในช่วงมกราหกสิบเจ็ดไปจนถึงเมษาหกสิบเจ็ดนะครับช่วงนี้นาทีทองสำหรับคนโสดนะดีครับชีวิตลงตัวราบรื่นไปอีกอย่างน้อยก็ สี่ถึงห้า ปีนู่นแหละถึงจะมีบททดสอบใหญ่เข้ามาทดสอบกันอีกรอบหนึ่งสำหรับชาวตุลนะก็ขอให้โชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สมหวังขอให้สำเร็จกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ